ALRO Channel
ตั้งแต่ปี หนึ่งแปด สองห้าหนึ่งแปด ที่มีกฎหมายสปก.มานะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย สปก.ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เพียงแค่การจัดที่ดินให้เกษตรกรเท่านั้น
ค่ะ ใช่
หน้าที่ของสปก.กว้างขวางกว่านั้น เรายังมีภารกิจในการพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
การปรับปรุงทรัพยากรการผลิต ตัวประกาศคปก.ตัวเนี้ยจึงจำเป็นที่จะต้องออกมาเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ภายใต้บรรทัดฐานเดียวกัน
โครงการเกี่ยวกับการยกร่างระเบียบที่จะต้องคือระเบียบเกี่ยวกับการคัดเลือกการจัดที่ดินมันจะเกิดประโยชน์กับ ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งจะมีความชัดเจนขึ้นซึ่งคาดว่าภายในหกเดือนนี้น่าจะ เห็นผล
การจัดทำคำของงบประมาณปีหกห้าเราก็ไม่แน่ใจว่าในสิ่งที่ขอเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วมันเพียงพอไหม ทั้งในเรื่องของปริมาณงานและเรื่องของจำนวนเงิน ปริมาณงานมากพอที่เราจะทำงานได้หรือไม่ได้ จำนวนเงินเพียงพอที่เราจะทำงานตามปริมาณงานที่กำหนดไหม
โอ้โอ้โอ้เพื่อนคะโทษนะคะ นิ้วจะทิ่มแล้วค่ะ
ทำไมคะ
รุ่นนี้เขาเลิกใช้กันไปแล้วค่ะ นี่คือเครื่องวัดอุณหภูมิแบบลดการสัมผัส นวัตกรรมใหม่ของสปกค่ะ น้องแบบนี้ถือว่าไม่ผ่านนะคะ
หลบไหมคะ
หลบแป๊บนึง เป็นโควิดหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อน
อะไรคะ
ก็นี่ไงสปกอ่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอีกแล้ว
ติดเรื่องอะไรคะคราวนี้
ก็นี่ไงประกาศคปกสองฉบับ
หึ
กรณีการพิจารณารายการอื่นที่เป็นการสนับสนุนเกี่ยวเนื่อง
อือฮึ
และกรณีการจัดที่ดินชุมชนในพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน
อ๋อประกาศสองฉบับนี้
อืม เพื่อนรู้รายละเอียดไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เอางี้ดีกว่า เราเชิญพี่โอจากสำนักกฎหมายเนาะมาเล่าถึงที่มาที่ไปคปกสองฉบับนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะไป
งั้นไปกันเลย
ไปค่ะ
ว้าวแหมเมื่อกี้พอเราสองคน
ใช่
อยากรู้คำถามปุ๊บพี่โอเสกตัวมาเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อมาคลายข้อสงสัยเนาะยังไงขอสวัสดีพี่โอก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะขอเป็นตัวแทนของชาวสปกเนาะที่อยากจะให้พี่โออะเล่าถึงที่มาที่ไปของประกาศคปกสองฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
ง่ายๆสั้นๆเนาะเดี๋ยวเราคุยกัน
ค่ะ
ชิวๆ <laughs> คำถามอะค่ะจริงๆเราสงสัยกันเมื่อกี้คุยกันว่าทำไมสปกต้องจัดที่ดินให้กับ
ได้ได้
คนที่ไม่ใช่เกษตรกร
คนที่ไม่ใช่เกษตรกรด้วย
โอเคสำหรับคำถามนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็คืออยากตอบมาก
ค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า ทำไมสปกไม่จัดให้เกษตรกรล่ะทำไมถึงไปจัดให้กับบุคคล่ทั่วไป
อ่าใช
ค่ะ
เป็นประเด็นที่ทุกคนสงสัยมาตลอด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
หนึ่งแปด สองห้าหนึ่งแปด ที่มีกฎหมายสปกมานะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยสปกไม่ได้มีอำนาจ หน้าที่เพียงแค่การจัดที่ดินให้เกษตรกรเท่านั้น
ค่ะ ใช่
หน้าที่ของสปกกว้างขวางกว่านั้น เนื่องจากคำว่าการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยตามกฎหมายของเรามาตราสี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีภารกิจที่กว้างขวาง โดยภารกิจหลักที่เป็นหัวใจของเราคือการจัดที่ดินให้กับเกษตรกรเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างที่เรารู้กัน
ค่ะ อ่าจัดที่ดิน
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีภารกิจในการพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
การปรับปรุงทรัพยากรการผลิตและการจำหน่าย
ค่ะ
อืม
เพื่อให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเราดียิ่งขึ้น
อื
ตรงนี้เป็นภารกิจหลักของเรา
ม
จะเห็นได้ว่าการจัดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในนั้น
ค่ะ อืม
อือฮึ
นอกจากนี้เนี่ยภารกิจเสริมที่จะรองรับการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรของเราเนี่ย
ค่ะ
ยังจะอยู่ในหลายๆมาตราของกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรา สิบเก้า และในมาตรา สามสิบ วรรคห้าซึ่ง
อืม
ทำให้หน้าที่ของเราเนี่ยจะมีทั้งเรื่องการให้กู้ยืมเงินจากกองทุนการปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
การจัดที่ดินให้กับบุคคลทั่วไปเพื่อประกอบกิจการที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดิน
อืม
การอนุญาตให้ส่วนราชการหรือเอกชนที่ไม่แสวงหากำไรใช้ที่ดินเพื่อกิจการสาธารณูปโภคและกิจการที่เป็นในด้านการ สวัสดิการให้กับเกษตรกรของเรา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ปัจจุบันเนี่ยการจัดที่ดินของเรามีสามประเภทอย่างที่บอกจัดเกษตรกรรมอันนี้ให้เกษตรกร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จัดกิจการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินอันนี้เรามุ่งเน้นที่ประเภทกิจการนะคะเพราะฉะนั้นบุคคลที่ได้รับจัดที่ดินเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลทั่วไป
อืม ค่ะ
อ
บุคคลทั่วไปื
แต่กิจการนั้นต้องเป็นกิจการที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกรของเรา
ม
อื
อื
และ
ม
ม
ในด้านที่สามก็คือการอนุญาตให้ใช้ที่ดินเพื่อสาธารณูปโภคอย่างที่เรารู้ว่าโรงพยาบาลโรงเรียน
ค่ะ
ประปาไฟฟ้าประมาณนี้เนี่ยเป็นภารกิจหลักของเราทำให้เราจำเป็นที่จะต้องจัดที่ดิน
ค่ะอื ม
อย่างที่เราเห็นในประกาศคปก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเรามุ่งเน้นที่ประเภทกิจการที่จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรเป็นสำคัญตรงนี้เป็นหน้าที่เลยนะคะไม่ใช่เพียงแค่ว่าสปกนึกอยากทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้กฎหมายกำหนด
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ให้สปกต้องทำตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อืม
เป็นต้นมา
อ
ค่ะ
อื
ืม
มนี่ก็เราก็เพิ่งรู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ชัดเจนมากขึ้นว่า ใครเนาะที่สามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะพี่โอคะแล้วประกาศสองฉบับเนี้ยมันคืออะไรอะคะ
โอเค อืม
ประกาศคปกสองฉบับก็คือ
ใช
ใช่
ฉ
่
ใช่
บับที่ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้า
ใช่
อ่า
ร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
และวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีสถานะเป็นกฎหมายหรือกฎระเบียบอย่างที่
ค่ะ
ค่ะ
คนเข้าใจกัน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายที่เป็นขอบเขตในการจัดที่ดินอย่างที่เราบอกจัดที่ดินตามมาตรา สามสิบ วรรคห้า ให้กับ
ค่ะ
บุคคลเพื่อกิจการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องเนี่ยกฎหมายที่กำหนดหน้าที่ตรงนี้ของเราคือมาตรา สามสิบ วรรคห้า ถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่ากฎระเบียบ ที่ออกตามกฎหมายดังกล่าว
ค่ะ
จะมีอยู่สองตัวก็คือประกาศกระทรวงเกษตร
ค่ะ
ฉบับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และฉบับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
กับระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นกฎระเบียบของของการจัดที่ดินตามมาตรา สามสิบ วรรคห้า ดังนั้นเนี่ยตัวประกาศคปกสองฉบับเนี้ยจะมีสถานะเป็นเพียงแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะปฏิบัติงานให้เป็นไปตามกรอบ ของประกาศกระทรวงเกษตรสองฉบับนั้นและระเบียบปี
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบเอ็ด และภายใต้มาตรา
อืม
สามสิบ วรรคห้า ของกฎหมาย
อื
เท่านั้น ดังนั้นประกาศคปกเนี้ยไม่ได้มีผลในทางให้คุณหรือให้โทษ
ม
ค่ะ
ประชาชน
อืม
ค่ะ
และไม่มีผลเป็นการขยายขอบเขตของอำนาจเจ้าหน้าที่
อ
รวมถึง
ืม
อืม
ไม่มีผลในทางกระทบ สิทธิเสรีภาพของประชาชน
อ
อื
เพราะ
ื
ม
ยังไงก็ตามยังคงต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและกฎระเบียบดังกล่าว
ม ค่ะ
ค่ะ
อืม
อื
ประมาณนี้
แล้วตามประกาศของคปกสองฉบับเนี้ยค่ะมีกฎเกณฑ์อะไรบ้างคะที่มารองรับตรงนี้
ม
ค่ะ อย่างที่บอกว่ากฎหมายที่เป็นตัวกำหนดอำนาจหน้าที่ของเราคือมาตรา
อืม ค่ะ
สามสิบ วรรคห้า
ค่ะ
ค่ะ
กฎเกณฑ์ที่จะมาควบคุมการจัดที่ดินตามมาตราสามสิบ
อืม
วรรคห้า ก็คือ หนึ่งเนี่ยจะเป็นประกาศกระทรวงเกษตร
อืมประกาศกระทรวง
ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ลงนามไปเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ฉบับแรกนะคะ
อืม
ฉบับที่สองคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ตรงนี้จะกำหนดประเภทกิจการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวกฎเกณฑ์ที่เป็นตัวควบคุมประเภทกิจการเนี่ยจะอยู่ที่ประกาศกระทรวงเกษตรสองฉบับนี้เป็นหลัก
อืม
แต่ในส่วนกฎเกณฑ์ที่เป็นตัวควบคุมวิธีการจัดที่ดิน
ค่ะ
ที่เราอาจจะเรียกว่าการจัดที่ดินชุมชนนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตัวประกาศกระทรวงเกษตรเนี่ยมีการบอกว่ากิจการประเภทไหนบ้างจะจัดได้เฉพาะในขอบเขตที่เราได้วงรอบไว้
ค่ะ
ตรงนี้หลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการที่จะบอกถึงว่าคุณสมบัติผู้ขอวิธีการพิจารณาการจัดที่ดินอนุญาตแบบไหนจะทำสัญญายังไงเนี่ย
อืม ค่ะ
จะอยู่ในระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถหาดูได้ทั้งประกาศกระทรวงเกษตรสองฉบับและระเบียบปี
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด เนี้ยจะถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อ
อื
ทั้งหมดืแล้วทั้ง
ม
ม
สิ้นค่ะ
โอเค
อืมค่ะพี่โอคะและในเมื่อมีประกาศกระทรวงเกษตรปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็ สองพั ห้าร้อยสี่สิบสาม ทำไมเราต้องออกประกาศคปกสองฉบับนี้
อืมนั่นน่ะสิคะ
อ๋อ ก็เพราะว่าอย่างที่ประกาศกระทรวงเกษตรสองฉบับเนี้ยที่ออกมาค่ะ
อืม
ลักษณะถ้อยคำที่ที่อยู่ในประกาศเนี่ยจะ
อืม
ค่ะ
มีลักษณะที่เป็นนามธรรม
อ
แล้วก็กืว้างจนจนอาจจะเกิดปัญหาในการตีความของเจ้าหน้าที่ว่า
ม อ่า อาจจะแบบไม่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่อะไร
อันนี้ใช่หรือไม่ใช่
อืมอืมอืม
ยังไงโอเค
นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่มันกว้างตัวประชาชนเองก็จะไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์
ค่ะ อืม
ที่จะได้รับการจัดที่ดินจะขออนุญาตได้รับการจัดที่ดินตามนี้หรือไม่
อืม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันทำให้การดำเนินงานการปฏิบัติงานเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรที่ผ่านมานะคะ
อื ม
จะเห็นได้ว่าเอ่อข้อมูลการจัดที่ดินชุมชนของเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีอำนาจจนกระทั่งปัจจุบันก่อนออกประกาศคปกเนี่ยเราเนี่ยจัดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมไปแล้ว สามสิบห้า ล้านไร่เศษ
อืม
ในขณะที่เราจัดที่ดินชุมชนไปประมาณ
อืม
สี่แสน ไร่เท่านั้น
ค่ะ
อืมถือว่า
สัดส่วนมันอาจจะไม่สามารถทำให้การขับเคลื่อนงานการปฏิรูปครบวงจรภาคเกษตรกรรม
อ
ค่ะ
ได้ ดังนั้นเนี่ยตัวประกาศคปกตัวเนี้ยจึงจำเป็นที่จะต้องออกมาเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ย
ืม ค่ะ
อยู่ภายใต้บรรทัดฐานเดียวกัน
อื
ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาค
ม ค่ะ
ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
อืมวันนี้เราสองคนก็ได้รับความรู้เยอะเลยเนาะแล้วเกี่ยวกับระเบียบคปกสองฉบับนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ง่ายด้วย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
จากที่ไม่รู้นี่คือเข้าใจแล้วก็รู้แล้วนะคะว่าคืออะไร
ยังไงพวกเราสองคนนะคะขอขอบคุณพี่โอมากนะคะแต่รายการเราไม่ได้มีแค่นี้ค่ะเรามีเสื้อสุดสวยค่ะจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี
ALRO Channel
่ มอบให้พี่โอด้วยนะคะ
อ่ะพี่ออรับหน่อย
ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
ทำงานดีกว่าทำงานที่เรารัก
อุ๊ย เดี๋ยวนะคะช่วงนี้เหมือนโควิดจะกลับมาได้วัดอุณหภูมิก่อนเข้ามาทำงานหรือยังคะ
คะ ก็เมื่อกี้เพิ่งวัดไปด้านหน้าค่ะต้องวัดตรงนี้อีกเหรอคะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราต้องวัดอีกรอบค่ะ
ได้ค่ะ โอ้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 เพื่อนคะโทษนะคะนิ้วจะทิ่มแล้วค่ะรุ่นนี้เขาเลิกใช้กันไปแล้วค่ะ
ทำไมคะ ทำไมคะรุ่นนี้ก็ทันสมัยนะคะเป็นดิจิตอลด้วย
โนค่ะ จะพาไปดูค่ะสปกเขามีเครื่องใหม่แล้วไม่ใช่ไม่ได้ใช้แบบนี้แล้วค่ะ
เอ้า เอ้าเหรอแล้วฉันไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
มานี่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 คุณพลเชิญค่ะ นี่ค่ะฝ้ายนี่คือเครื่องวัดอุณหภูมิแบบลดการสัมผัสนวัตกรรมใหม่ของสปกค่ะเดี๋ยวคุณพลเชิญนะคะกรณีที่หนึ่งเราสามารถทำได้โดยทาบโดยฝ่ามือเพื่อความรวดเร็วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมเพื่อน
อืม
เร็วตอบได้เลย
สุดๆอะ
กรณีที่สองก็คือ กรณีวัดที่หน้าผากเพื่อความแม่นยำค่ะ
ยังไงคะมันยังไงคะ
อย่างนี้ค่ะ วัดได้สองแบบอืม
อ๋อเยี่ยมไปเลยค่ะ
ในกรณีของถ้าอุณหภูมิสูง
ค่ะ
มันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเพื่อนดูเลยว่าเป็นแบบเนี้ย
ไหนคะ ดูสิ
น้องแบบนี้ถือว่าไม่ผ่านนะคะ
หลบไหมคะ
หลบแป๊บนึง เป็นโควิดหรือเปล่า
หลบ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 
โอ๊ย มัน
เสียงดังมากเลยค่ะแล้วถ้าเกิดในกรณีอย่างนี้สปกเรามีมาตรการยังไงคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนเป็นไปตามนี้เลยนะคะ
ก็ ในการบริหารสำนักกฎหมายในเบื้องต้น <coughs> เราก็ต้องเน้นเกี่ยวกับ ระเบียบข้อกฎหมายของเราตอนนี้เราก็มีระเบียบที่ อยู่ระหว่างการจัดทำก็คือระเบียบเกี่ยวกับการ คัดเลือกจัดที่ดิน การโอนการรับมรดกการเช่าเช่าซื้อ รวมทั้งการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรซึ่งอยู่ระหว่างการจัดทำร่างระเบียบ อันตอนนี้ก็เป็นระเบียบที่เร่งด่วนที่จะต้องรีบทำเพราะว่าจะเกิดประโยชน์กับเกษตรกรที่ว่า วิธีการจัดที่ดินก็จะมีความชัดเจนการการโอนการรับมรดกก็จะชัดเจนขึ้นรวมทั้งการจัดการทรัพย์สินหนี้สินก็จะทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนส่วนกรณีลำดับต่อมาก็คงจะเป็นเรื่องของการอนุญาตเพราะว่าการอนุญาตก็มีผล ต่อผู้ประกอบการรวมทั้งผู้ที่ขอรับบริการจากเราในกรณีที่ เมื่อได้ยื่นคำขอแล้วเราก็จะเร่งรัดให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ก็ในการบริหารของสำนักกฎหมายก็คือทุกวันนี้เราก็ต้องทำการบูรณาการร่วมกับนอกจากภายในกลุ่มในกองของเราแล้วก็ยังต้องบริ บูรณาการร่วมกับสำนักของเราเองภายในสปก.รวมทั้งสปก.จังหวัดและก็หน่วยงานนอกที่เกี่ยวข้องเพราะว่าการบูรณาการร่วม อย่างที่สปก.ได้ทำมาก็คือมีการทำบันทึกข้อตกลงกับหลายๆหน่วยงานทำให้การทำงานของเราเนี่ย สะดวกรวดเร็วแล้วก็เป็นประโยชน์และเข้าถึงจุดของปัญหาที่จะแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น เราถึงเน้นเรื่องการทำงานร่วมกับ หลายๆส่วนอันนี้เป็นหลักของเรา ก็ในเรื่องในอนาคตของสำนักกฎหมายที่มีการ แนวทางที่คิดจะทำก็คือมีการประสานกับศูนย์สารสนเทศของสปก.เนี่ยเพื่อจะนำระบบการยื่นคำขออนุญาตผ่านระบบ ของเราแล้วก็การ ระงับข้อพิพาทหรือยื่นข้อข้อกรณีที่มีการร้องขอความเป็นธรรมอะไรเนี่ยก็จะเป็นผ่านระบบเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยระบบสารสนเทศเนี่ยรวมทั้งการประชุมการซักซ้อมความเข้าใจแล้วก็จะใช้ระบบสารสนเทศนี้ในการประชุม conference หรือซักซ้อมกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือหน่วยงานอื่นอาจจะมีการใช้ในอนาคตอยู่ระหว่างการจัดทำกับ ศูนย์สารสนเทศครับ ก็คงจะเป็นโครงการเกี่ยวกับการยกร่างระเบียบที่จะต้องคือระเบียบเกี่ยวกับการคัดเลือกการจัดที่ดิน การ โอนการรับมรดกเกี่ยวกับการเช่าเช่าซื้อรวมทั้งการจัดการทรัพย์สินหนี้สินของเกษตรกรซึ่ง ตัวระเบียบนี้เราก็อยู่ระหว่างที่จะต้องเร่งทำประชาพิจารณ์และเข้านำเสนอคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อพิจารณาและออกมาเป็นระเบียบสำหรับให้กับเกษตรกรแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ใช้มันจะเกิดประโยชน์กับ ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งจะมีความชัดเจนขึ้นซึ่งคาดว่าภายในหกเดือนนี้น่าจะ เห็นผล คิดว่าต้องรอไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ ก็ ต้องบอกว่าการประชุมครั้งที่สองเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก อันนี้เป็นการประชุมสืบเนื่องเนาะ การประชุมสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบเราได้ประชุมไปครั้งหนึ่งแล้วเพราะนั้น เรื่องที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนให้ทราบตรงกันก็คือว่า หลักเลยคือวันที่สิบเราได้มีการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองชุดนี้เพื่อที่จะพิจารณาใน สามสี่ เรื่องด้วยกัน หลักๆก็เรื่องแรกเลยเราได้ พิจารณากันถึงเรื่องของเป้าหมายโครงการ ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์กระทรวง มาถึงกระทั่งแผนงานโครงการของเราเราต้องการทบทวนวิสัยทัศน์เป้าหมายการให้บริการและตัวชี้วัดเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพราะนั้นหลักตรงนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่คณะกรรมการชุดนี้จะต้องพิจารณาเพื่อให้พวกเราได้ใช้กันอย่าง เป็นแนวทางเดียวกัน อันที่สองก็คือเราได้พิจารณากันถึงเรื่องของการพิจารณางบประมาณประจำปี หกห้า ซึ่งแต่ละสำนักกองศูนย์ก็ได้ส่งแผนกันมาแล้ว แต่ว่าแผนตรงนี้มันยังไม่เป็นคำตอบสุดท้ายเพราะนั้นเราก็ต้องนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่สามที่ได้ร่วมกันพิจารณาก็เป็นเรื่องของตัวชี้วัด กรอบตัวชี้วัดต่างๆการรายงานผล ซึ่งในสองเรื่องท้ายเนี่ยในการประชุมครั้งแรกเนี่ยจบ มีความเห็นท้องต้องกันว่าให้ใช้ตามที่ ที่เราได้คุยกันแต่สองเรื่องแรกโดยเฉพาะในเรื่องของ เป้าหมายการบริการและตัวชี้วัดรวมถึงเรื่องของการพิจารณางบประมาณปีงบประมาณที่จะเสนอขอปีหกห้าเนี่ย ยังไม่จบก็เลยมีการประชุมต่อเนื่องในครั้งที่สอง ครั้งที่สองเนี่ยก็นำเรื่องของครั้งที่หนึ่งมาพิจารณาโดยที่สืบเนื่องจากครั้งแรก เราได้นำเสนอว่าที่ผ่านมาหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ แผนงานงบประมาณและปฏิทินงบปฏิทินงบประมาณปีหกห้าไปแล้วเนี่ย ก็ให้หน่วยงานรับการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมาทบทวน เป้าหมายในการบริการ ของตัวเอง มาทบทวนในเรื่องของปริมาณงาน ทบทวนเรื่องของกรอบต่างๆนะครับกรอบตัวชี้วัดต่างๆว่ามันสอดคล้องกับตัวชี้วัดของ กระทรวงไหม นะครับ มติครม.ได้จัดสรรมาอย่างได้ได้มีมติมาอย่างนั้นปุ๊บในส่วนของกระทรวงเกษตรเองเนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ก็ได้ดำเนินการมา ร่างปรับปรุงวิสัยทัศน์ ปรับปรุงตัวชี้วัดปรับปรุงเป้าหมายการบริการ แล้วก็กำหนดออกมาให้ ประกาศให้แต่ละหน่วยงานที่รับงบประมาณ ได้มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าในแต่ละของตัวเองเนี่ยในแต่ละของของหน่วยงานย่อยเนี่ย เราได้ตอบโจทย์กระทรวงหรือไม่นะครับ ในส่วนของสปก.เองหลังจากที่ได้โจทย์ตรงนี้มา ที่ผ่านมาต้องบอกว่า ก่อนที่มียุทธศาสตร์ชาติประกาศใช้เนี่ย เราก็ทำตามตัวชี้วัดที่เราเคยเคยทำกันมาแต่หลังจากมียุทธศาสตร์ตรงนี้กระทรวงได้นำมาพิจารณาทบทวนแล้วในส่วนย่อยของเราเองเราก็ต้องมาพิจารณาทบทวนด้วย ว่าของเราเนี่ย เป็นแนวทางเดียวกันไหม ตอบโจทย์ตรงนั้นไหม เบื้องต้นเลยเนี่ยทางสำนักวิชาการและแผนงานก็ได้นำ กรอบตรงนี้มาพิจารณาในส่วนที่เป็นงานของเรามาโดยตลอดว่าตกลงของเราอะ เป้าหมายการบริการเราตรงกับ เป้าหมายของกระทรวงไหม ตัวชี้วัดของเราตรงกับตัวชี้วัดของกระทรวงที่กำหนดไหมสำนักวิชาการและแผนงานก็เลย มาตั้งเป็นร่าง ว่าเพื่อที่ให้ตอบโจทย์ตรงนี้เราก็มาทำร่างขึ้นมาเพื่อนำเสนอคณะกรรมการ คณะทำงานการกรองชุด ชุดที่ได้ประชุมกันนี้ นะครับ หลังจากที่ได้ประชุมกันในครั้งแรกก็ได้นำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อให้ร่วมพิจารณาปรากฏว่า รายละเอียดปลีกย่อยตรงนั้นค่อนข้างเยอะเยอะมากในแต่ละโครงการรวมไปถึงกิจกรรมโดยเฉพาะตัวชี้วัดที่เราเคยกำหนดเนี่ย หลายๆตัว ยังไม่เป็นแนวทางเดียวกับ ตัวที่ทางกระทรวงกำหนด ไม่ตรงกับ ตัว แผนยุทธศาสตร์ชาติ เราก็ต้องมาปรับใหม่แผนก็เลยทำร่างไปให้ ครั้งแรกก็เลยนำเสนอร่างโดยเฉพาะสองเรื่องที่ว่านะครับ เรื่องของร่างวิสัยทัศน์ เรื่องของเป้าหมายการบริการเรื่องของตัวชี้วัด ให้ที่ประชุมได้พิจารณา ก็อย่างที่เรียนว่าเวลาไม่เพียงพอแต่ละหน่วยบอกว่ามันมันรายละเอียดมากก็อยากจะกลับไปทบทวนให้ให้ได้รายละเอียดมากขึ้น เพื่อที่จะให้เห็นได้ชัดแล้วก็ครอบคลุมในทุกมิติของงานในแต่ละกิจกรรมที่ประชุมก็เลยมีมติให้ ให้ เวลาไปทบทวน ในเรื่องแผนในเรื่องของงบประมาณปีหกห้าเช่นกันการจัดทำคำของงบประมาณปีหกห้าเราก็ไม่แน่ใจว่าในสิ่งที่ขอเข้ามาเนี่ย จริงๆแล้วมันเพียงพอไหม ทั้งในเรื่องของปริมาณงานและเรื่องของจำนวนเงิน ปริมาณงานมากพอที่เราจะทำงานได้หรือไม่ได้ จำนวนเงินเพียงพอที่เราจะทำงานตามปริมาณงานที่กำหนดไหมคอสมันเป็นอย่างไรเราจำเป็นต้องใช้อย่างไรก็ เช่นเดียวกันที่ประชุมมีมติว่าควรจะให้เวลาแต่ละสำนักกองศูนย์เนี่ย ได้ไป ได้ไปพิจารณาอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่า มัน ครบถ้วนไหมสมบูรณ์ไหม เป้าหมายชัดเจนแล้วหรือยัง เงินที่จะใช้สอดคล้องกับเป้าหมายที่จะทำไหม ก็เลยสองเรื่องที่ยกไปในการประชุมครั้งแรกเพราะฉะนั้นหลังจากที่ประชุมครั้งแรกมีมติอย่างนั้นก็กำหนดว่าให้แต่ละสำนักกองศูนย์ที่ที่ไปทบทวนนะ ช่วยส่งผลการทบทวนมาให้สวพ ช่วยดู เพื่อที่จะนำเข้าที่ประชุมในครั้งต่อไปก็คือครั้งที่ผ่านมานี้ หลังจากที่แต่ละสำนักกองศูนย์ได้ส่ง แผนงานที่ได้ทบทวนแล้วงบประมาณที่ได้ทบทวนแล้วรวมถึงตัวชี้วัดกิจกรรมโครงการต่างๆแล้วเนี่ย ทางสวพก็ได้ประมวลนำเสนอในที่ประชุมในครั้งนี้ โดยเฉพาะในเรื่องหลักเลย เราต้องตอบโจทย์ในเชิงของนโยบายให้ได้นั่นหมายความว่าทุกโครงการทุกกิจกรรมที่เราดำเนินการอยู่เนี้ย เราได้คิดกันดีแล้วว่าของเราสามารถที่จะมีตอบโจทย์ในเรื่องของเป้าหมายการบริการได้ตรงกับ แผนของกระทรวงแล้วก็แผนแผนชาติ ท้ายที่สุดถามว่าถ้าตรงแล้วเราจะ บอกว่าของเราตรงมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องใช้ตัวชี้วัดเป็นตัวกำหนดว่าเราทำได้ตรงเป้า เราทำได้ตอบโจทย์ในเชิงนโยบายได้มากน้อยขนาดไหนก็มาดูตัวชี้วัดของเราซึ่งตัวชี้วัดของเราก็ต้องดูตัวชี้วัดของกระทรวง ของแผนแม่บทชาติเป็นหลักอีกเหมือนกันว่าเขาวัดอะไร ของเราได้กำหนดออกมาและพิจารณาแล้วก็สอดคล้อง ทั้งสองตัว นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะกำหนดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ที่จะเดินร่วมกันที่จะเป็นแนวทางเดียวกันต่อไปนี้เนี่ย แน่นอนของเราได้ถูกพิจารณาจากคณะกลั่นกรองชุดนี้แล้วว่า ในเชิงเป้าหมาย ของเราชัดเจนแล้ว ในเชิงของการบริการตรงกับ เป้าหมายของแผนแม่บทและแผนกระทรวง ในเรื่องของตัวชี้วัดเราได้กำหนดแล้วว่าเราจะวัดให้ตรงกับตัวชี้วัดของกระทรวงและก็ของชาติด้วย เพราะนั้นตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า สำนักกองศูนย์ทราบแล้ว ว่าเราได้มีการประชุมกันกรองแล้วก็มีแนวทางที่จะปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องของ เป้าหมายของของแต่ละแผนงานกับตัวชี้วัด ในแต่ละโครงการและกิจกรรม ส่วนที่จะต้องทำความเข้าใจเพิ่มก็คือในส่วนของจังหวัด หรือส่วนภูมิภาคซึ่งตรงนี้ทาง สำนักวิชาการและแผนงานก็มีแผนที่จะจัดประชุมสัมมนา ในเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจทำความเข้าใจกับจังหวัดให้ตรงกันว่า เราได้มีการทบทวนแผนงาน ทบทวนเป้าหมายการบริการและทบทวนตัวชี้วัดได้ให้สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแล้ว ได้พิจารณาทบทวนให้สอดคล้องกับ เป้าหมายของกระทรวงแล้วตัวชี้วัดของกระทรวงแล้วถูกกำหนดมาเป็นเป้าหมายของเรา ถูกกำหนดมาเป็นตัวชี้วัดของเราแล้วเพราะฉะนั้นจังหวัดหรือผู้ปฏิบัติโดยตรงต้องรับทราบตรงนี้เพื่อให้การปฏิบัติได้เป็นไปในแนวทางเดียวกันและก็ตอบโจทย์ในเชิงนโยบาย อีกส่วนหนึ่งที่ที่ท่านเลขาธิการได้ได้ให้ แนวคิดเพิ่มเติมว่า เราบางเรื่องที่เราสามารถตอบโจทย์ในเชิงของนโยบายได้ ตอบโจทย์กระทรวงได้จริงแต่ มองว่าบางเรื่องเราอาจจะมองว่าเกษตรกรในเขตรูปที่ดินของเราเนี่ย เราไม่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าความเป็นอยู่ของเขาได้ ได้ดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นอย่างไรท่านก็ฝากว่าจริงๆแล้วในส่วนของของตัวสปก.เองนะ ไม่ ที่ตอบโจทย์ระดับชาติก็ว่ากันไปตอบโจทย์ระดับกระทรวงก็ว่ากันไปแต่เราต้องการตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรของเราโดยการที่เราจะต้องรู้ว่าในกระบวนงานของเราเนี่ย ตัวชี้วัดของเราเองหรือทำเป็นตัวชี้วัดของเราเองว่ากระบวนงานของเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ดีขึ้นได้จริงไหม สามารถที่จะยกระดับเกษตรกรให้มีรายได้ที่เพียงพอต่อการครองชีพจริงหรือไม่ แล้วสามารถทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่บอกว่า มั่นคงอยู่ในพื้นที่สปก.เราได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งตรงนี้ ทางสำนักวิชาการและแผนงานก็รับมาว่าเดี๋ยวเราจะไป รวบคิดกับสำนักที่เกี่ยวข้องต่างๆว่า เราอาจจะต้องมีตัวชี้วัดเฉพาะของเราที่มากกว่าตัวชี้วัดในเชิงตอบโจทย์ เพราะตรงนี้เราถือว่า จะสามารถทำให้เกษตรกรของเรา อยู่ในพื้นที่เราได้จริง ซึ่งจะนำไปสู่การคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมของเรา ตามเจตนาของกฎหมายเรา ครับ
เพื่อน
ค่ะ
สำหรับคำถามใน อี พี สี่ นะคะ มีอยู่ว่า
ค่ะ ว่าอะไรคะ
ประกาศคปกสองฉบับอะค่ะ มีชื่อว่าอะไรบ้าง
ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าฟังเราตั้งแต่ต้นคลิป ยังไงก็ตอบได้ค่ะ
อ่าเพียงเพื่อนๆนะคะ ร่วมสนุกตอบคำถามใส่ชื่อสองฉบับของคปกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าชื่ออะไรบ้าง ชื่อเต็มนะคะ
ค่ะ
เขียนให้ถูกต้องแล้วร่วมสนุกกันนะคะ ภายใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วจะได้รับของรางวัลน่ารักน่ารักจากช่อง ALRO Channel ค่ะ ร่วมสนุกกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระข่าวสารและ อี พี ถัดไปของช่องเรานะคะ
และก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ALRO Channel